สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำไข่หมกไข่ปลาค่ะ เยอะเลย น้องเขาให้มา กะทิอร่อยดีค่ะ ไข่ไก่ ไข่ปลาใหญ่มากค่ะ คุณยายจะมาตัดก่อน ตัด2ชิ้น เนี่ยทำเป็น2ชิ้น นี่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ ในถ้วยฟอยล์ ไม่ได้หมดดูสิคะ เนี่ย มันใหญ่ 3ช้อน 4ช้อน เพิ่มน้ำตาลสักหน่อยอีก อันนี้ คุณยายตัดไข่ยังไม่หมดนะเนี่ย ไข่ปลาเยอะเลย เนี่ย ตัดเป็น2ชิ้น อันนี้คุณยายเอากระหล่ำรองก้นนะคะ ใส่ในถ้วยฟอยล์ ใส่ในถ้วยฟอยล์นึ่ง นึ่งได้ทีละ3ถ้วย อันนี้คุณยายตัดเป็นชิ้น2ชิ้นก็ต้องตักใส่เพิ่ม ไข่ปลาล้วนๆ เดี๋ยวยังไม่ใส่น้ำตักลองตักใส่ดูก่อน ไข่ปลาล้วนๆ เขาเรียกไข่ปลาฮกกี้ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วห่อหมกไข่ปลา แล้วมี อีก2ถ้วยนะคะ คุณยาย นึ่งไม่หมดอันนี้นึ่งได้3ถ้วยต่อ1หม้อ เหลืออีก2เดี๋ยวเรามาชิมดู เอาไหนดีเนาะ เอาส้มก่อน นี่ไข่ปลานะคะ อร่อยอร่อย ลองมาทำดูนะคะ นี่ไข่ปลาล้วนๆค่ะไม่มีอะไรมาก ผสมก็ผสมนี่แหละ พริกแกงก็คุณยายใช้พริกแกงของ มันไม่มีพริกแกงเผ็ด พริกแกงแดงก็ไม่มีคุณยายก็เลยเอาพริกแกงขนมจีนนะคะน้ำยาพริกแกงน้ำยามาใส่ ก็ลองทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ